สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel Tho Rok กันอีกครั้ง แล้ววันนี้เราก็ยังอยู่กันในแอปของ Reality นะคะแอป Reality เนี่ยอย่างที่บอกกันไปในคลิปที่แล้วนะคะ ว่ามันมีไว้สำหรับการทดลองเป็น VTuber นะคะ ซึ่งในนี้ก็เหมือนจะเป็น community หนึ่งใหญ่ๆ เลยสำหรับพวก VTuber ซึ่งสำหรับใครที่อยากจะลองมาเป็น VTuber ดูนะคะ ด้วยงบประมาณที่ราคาถูกนะคะ เพียงแค่มีมือถือแล้วก็โหลดแอป Reality นี้มาลงอ่ะก็สามารถจะลองเป็น VTuber ได้เนาะซึ่งก็เหมาะมากเลยค่ะ แล้ววันนี้เราก็พบกับฟังก์ชันที่น่าสนใจนะคะ ก็คือเกมที่อยู่ใน Reality นั่นเอง ซึ่งจะช่วยทำให้การไลฟ์ของเราเนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้น คือการที่เราเป็น VTuber เราไม่สามารถที่จะมานั่งคุยกับคนดูอะอย่างเดียวได้เนาะ เพราะว่าบางทีคนดูเขาอาจจะเบื่อๆว่าแบบแค่นั่งคุยยืนคุยกันอย่างเดียวเนี่ยมันก็คงไม่มีอะไรน่าสนใจเนาะ นี่ก็คือส่วนของเกมนะคะที่ Reality มีให้เหมาะสำหรับ VTuber ที่อยากจะลองแบบเล่นเกมคือเล่นเล่นกับคนอื่นที่อยู่ในแอปนี้ได้ด้วยนะ มันจะช่วยทำให้แบบน่าการไลฟ์ของเราเนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราลองมาดูสักเกมหนึ่งตะกี้เราลองเข้าไปดูแล้วนะ อย่างเกมแรกเนี่ย Draw the Curtain Encore นะคะ ก็ไม่ได้เป็นเกมซะทีเดียวก็มันก็จะคล้ายๆว่าเป็นกระดานวาดรูปค่ะ แล้วก็จะสามารถเข้าไปวาดรูปแล้วก็พูดคุยกับคนดูได้เนาะทำให้แบบมีอะไรที่น่าสนใจขึ้น นอกจากมาคุยเล่นแล้วก็ยังโชว์ความสามารถในการวาดรูปได้ด้วยค่ะ อย่างเกม Werewolf เนี่ยก็จะสามารถไป collab กับ VTuber คนอื่นได้นะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ความสามารถในการสื่อสารนิดนึง เขาอาจจะพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่คนไทยซะทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูสักเกมหนึ่งเนาะดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง นี่เราจะลองเล่นเกมนี้ค่ะ Num Puzzle นะคะ น่าจะคล้ายๆซูโดคุเนาะ เอาละค่ะทุกคนขออนุญาตใช้กล้องตัวนี้ช่วยนะ ขออนุญาตใช้กล้องช่วยถ่ายนะ เพราะว่าตะกี้ลองแล้วอ่ะ ถ้าเล่นเกมไปด้วยอ่ะ แล้วอัดหน้าจอไปด้วยอ่ะ ตอนเล่นเกมอ่ะ มันจะบังคับเราไลฟ์นะ ดังนั้นมันจะไม่สามารถอัดหน้าจอไปพร้อมๆกันได้นะ นี่มันก็จะบังคับให้เราไลฟ์เลย นี่ เกมนี้ก็คือเกมซูโดคุนั่นเอง คือเราก็ไม่ค่อยเข้าใจนะว่าการไลฟ์ไปด้วยแล้วเล่นเกมที่ต้องใช้ความรู้เยอะๆที่ต้องใช้สมาธิสูงขนาดเนี้ย คือมันจะช่วยให้การไลฟ์น่าสนใจขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนนะ แต่เราคิดว่าก็คงจะช่วยได้ระดับหนึ่งละมั้ง แต่เราว่าเราไม่ค่อยได้คุยกับคนที่เข้ามาดูเท่าไหร่นะ เพราะว่าเนี่ยคือส่วนใหญ่อะคนที่เข้ามาในห้องอะจะเป็นคนญี่ปุ่น ซึ่งเราอาจจะต้อง speak Japanese เหรอ คือเราก็ไม่ได้เก่งภาษาญี่ปุ่นขนาดนั้น แต่เราชอบตรงที่ว่ามันเพลินๆดีนะ เมื่อก่อนเราเล่นบ่อย แต่ว่า เราก็ไม่ได้เล่นพักหนึ่งแล้วอ่ะ มันก็ สปีดก็อาจจะช้าๆหน่อยนะ แต่ตะกี้ก็ลองเล่นไปหลายตาแล้วเหมือนกัน เนี่ยมันง่ายมากเลยนะ มันมีใบให้หมดเลยว่า เราขาดเลขอะไรบ้าง มันจะง่ายขึ้น มหาศาลเลย นี่เห็นไหมมันเติมเลขได้ไว มากขึ้นจริงจัง ก็สงสัยเหมือนกันว่าถ้าสมมุติเราเป็น VTuber อะ แล้วเรามานั่งเล่นซูโดคุให้คนดูเขาดูอะเขาจะสนุกกับเราไหม หรือว่าเป็น VTuber จะเล่นอะไรคนก็ชอบนะ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ เย้ ผ่านแล้ว นี่เราเล่นมา 12 ครั้งแล้วนะ เดี๋ยวเราจะปิดแล้วเราลองไปดูอีกเกมหนึ่งกันดูว่าจะเป็นอย่างไรนะ และอีกเกมที่เราจะมาลองเล่นกันดูนะคะ ก็คือชิเซนโชนั่นเองก็คือเป็นเกมจับคู่ เขาเรียกว่าเกมอะไรนะ เกมจับคู่ภาพใช่ไหมเหมือนเกมจับคู่โปเกมอนสมัยก่อนอะที่เราเล่นกันตอนเด็กๆอะ คือเราลองเล่นเกมนี้หลายทีแล้วอะ แล้วเรารู้สึกว่า เกมนี้มันเล่นยากอะ หรือว่าเพราะเรา ไม่เก่งเองก็ไม่รู้อะ นี่นึกไม่ออกเลยนะว่าถ้าสมมุติว่า ยังไงมีคนเข้ามาดู มีคนเข้ามาดู เราไม่รู้เลยว่าถ้ามีคนเข้ามาดูอ่ะ เราจะชวนเขาคุย เรื่องอะไรได้บ้าง ระหว่างที่กำลังเล่นเกมนี้อยู่ ไม่รู้เลย จริงๆ ไม่รู้เลยว่าสามารถชวนคุยอะไรได้บ้าง ในระหว่างที่กำลังเล่นเกมนี้นะ แต่ถ้าเขาเข้ามาแล้วเขาไม่ได้ชวนเราคุยเราก็จะ ไม่คุยแล้วกันนะ เฮ้ย รอบนี้มีแววว่า เราจะเคลียร์ได้หรือเปล่านะ ไม่มีปุ่ม undo หรอก มีแววดี แววดี แววว่าเราจะสามารถเคลียร์เกมนี้ได้ ไอ้ยะ เย้ เฮ้ย work นี่ไงเห็นไหมเราเล่นจบได้แค่2รอบเองนะ เพราะเรารู้สึกว่าเกมนี้ยาก เราถึงสงสัยไงว่าถ้าสมมติว่ามีคนเข้ามาดูเราในฐานะ VTuber อะ แล้ว มีคนชวนเราคุยในระหว่างที่เล่นเกมนี้เราควรจะคุยอะไรกับเขา คือเกมเราว่าเกมนี้ค่อนข้างยากเรา ชอบหาไม่เจอว่าเราจะจับคู่ยังไงได้บ้าง บางเกมที่มันสุ่มออกมาให้เราก็รู้สึกว่ามันตันนะ หรือว่ามันเป็นบั๊ก เพราะเรารู้สึกว่ามันไม่สามารถลากจับคู่ ใดๆได้เลย แล้วมันก็วนกลับมาที่คำถามเดิมว่า เอหรือว่าเรากากเองนะ เราอาจจะแบบกดไปเรื่อยเองอะไรเงี้ยทำให้แบบมาจนถึงทางตันแล้วเราก็ไม่สามารถ จบเกมได้อะไรเงี้ย ตันอีกแล้ว ยังได้อยู่ยังได้อยู่ สู้เขา สู้เขาโตลกเธอต้องทำได้ โอ้ my god เกมบ้าอะไรเนี่ยทำไมยากจัง ทำไมเกมมันยากอย่างนี้ ไม่ เธอต้องผ่านมันไปได้ ไม่มีอะไรเกินความสามารถ ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเรา แล้วทำไมจับคู่อันนี้ไม่ได้ล่ะ ไงนะไงใกล้ความจริงแล้ว เราจะจบเกมนี้ได้ ไป เย้ ก็รีวิวคร่าวๆก็ประมาณนี้นะ ทุกคนก็ลองไปคิดดูแล้วกันว่าถ้าเกิดสมมติว่าลองมาหัดเป็น VTuber ในแอป Reality เนี่ย แล้วถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะเล่นเกมเพื่อ เพื่อชวนคนดูมาดูอะไรอย่างเงี้ย เพื่อทำให้แบบไลฟ์ของเราอะมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นจะชวนคนดู <laughs> เขาคุยอะไรกันระหว่างเล่นเกมพวกนี้นะ ส่วนเกมอื่นๆก็ลองไปเล่นกันดูนะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าเกิดว่าใครรู้ภาษาญี่ปุ่นก็ลองไปเล่นเกมอื่นๆดูอย่างเกมอันเนี้ยคาตานะชินชิเลเนี่ยที่วงเล็บว่า Japan Only เนี่ยเขาอาจจะหมายถึงว่าให้เฉพาะ VTube ที่เป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ ยังไงก็ลองไปดูกันได้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจแอป Reality นะ ก็ลองไปโหลดมาเล่นดูกันได้นะ แล้วก็ลองดูไปลองเกมอื่นๆดูนะว่าเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็มาเล่าให้เราฟังด้วย ถ้าเกิดทุกคนชอบคอนเทนต์แนวๆนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Tho Rok ของเราให้ไว้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าเราจะลองมาพูดถึงเรื่องของแอป Reality นี้อีก ถ้ามีโอกาสนะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรใหม่ๆ ยังไงคลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย